สวัสดีครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับจากคลิปที่แล้วนะครับที่เราเล่นอ่าคอมโบ cartethyia Rover ลมแล้วก็แซนหัวนะครับวันนี้เราจะอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็คือเพิ่มชอนะครับอ่าคอมโบ rotation จะเป็นยังไง
今日お話しするのは正義の騎士が
เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้นะครับผม
邪悪な命式と戦う物語です。
ก่อนจะไปฝากกด Like ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับผมงั้นเราพร้อมแล้วไปดูกันเลยทีนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ของที่ใช้นะครับเหมือนของ
分断と融合から生まれた力。
คลิปที่แล้วเลย นะครับเป็นเซตลม สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง คีแดมคีเลดเนาะอ่า เซตที่แล้วเลย Rover ลม Rover ลมนะครับเป็นดาบนะครับผมส่วนเซตเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาตามผมก็ได้นะครับเอ่อเซตถ้าเกิดจะ ใช้เป็น buff จริงๆก็คือเป็นหัวนกเนาะเป็นหัวนกอ่าหัวนกนะครับแล้วก็เป็นเซตลมสองก็ได้นะครับอย่างเอ่ออย่างละสองนะครับเป็นลมใหม่กับลมเก่าก็ได้นะครับอันนี้ผมเอ่อของเหลือครับก็เลยปั้นเป็น ดี พี เอส ซะเลยนะครับผมแล้วก็ชอนะครับเป็นเซตเต่าเนาะนะครับมามาดูกันว่าคอมโบเป็นยังไง อันนี้เราจะเล่นแบบว่าเวอร์ชันแบบปกติก่อนนะครับว่าว่าเป็นยังไงนะครับมามาดูกัน ก็จะเป็นอย่างแรกก็ Basic C เหมือนเดิมนะครับผมชาร์จตีดาบลง อ่า Rover
神の恩寵。
เก็บนะครับเก็บคอนเซโต้ปั๊บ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 เดิม ไอ้ประตูอ๋อพอใกล้เต็มนะครับสลับเป็นชอนะครับสลับเป็นชอเลยอ่าเก็บชอเหมือนกันนะครับอ่า วันนี้นะครับเดี๋ยวเราเอาจะเอาเอาชอเนี่ยไปหา cartethyia เนาะอ่าไปหา
星の
cartethyia ก่อนเลย
入力。
นะครับกดเตา
崩れなさい。
ไปหา cartethyia ปุ๊บหา Rover ต่อ ulti กดดาบลงให้เรียบร้อย อ่าพอ Rover เกตออนสโตเต็มแล้วก็กลับไปหา cartethyia ต่อครับอ่าแล้วก็ปักดาบให้ dot ครบหกแล้วก็เข้าร่าง
汚れを払いましょう。神の真の姿。
นะครับ
ここに権限する。
อ่าแล้วก็ตี ปึ๊บดาบลงปึ๊บ skill ปับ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  ทุ่มลงกด
だけ
ออกจากล่างนะครับมาแปะ dot ใหม่ อ่า
悪党は沈みなさい。
โอเคแปลงร่างมา กด
高波よ、
แล้วก็ ulti เลยครับ
天地を切り開け。
อ่าประมาณนี้เนาะ
この身をも
อ่าเดี๋ยวลองเล่นให้ดูซิว่ามันจบ
誓いをな。
เวลาทันหรือไม่ครับ อ่าโอเค ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อู้หูยหูยมอนมันแว้นไปหน่อยครับอันนี้ มอนมัน มอนมันมันบินมันซิ่ง นะครับมา
ニューアドアストラ。
เหมือนเดิมครับวนเหมือนเดิมเลยชอชอไปหา cartethyia นะครับแล้วก็เก็บเกรดด้วยหน้านี้
逃がしません。
โอเค แล้วก็มาหา Rover นะครับ ดาบปักลง
崩れなさい。
อ่า
天幕よ、落ちよ。神の恩寵。
โอ้ยอันนี้ dot ยังไม่ครบหกนะให้ครบหกแล้วกันอ่าโอเค
静まれ。悔い改めろ。
แล้วก็ตีเส้นเหมือนเดิมครับ
謝罪。
ปึ๊บ
汚れ を払え。
skill cancel สับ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 ทุ่มแล้วกดเลย
滅び。
แล้วก็กลับร่างเด็กครับ ปึ๊บ อ่าแล้วก็อันนี้จะเป็นสิกต่อก็ได้หรือว่าจะกดเลยก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวถ้ากดก็จะมี damage เพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับผมอันนี้คือเล่นแบบปกตินะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะคราวนี้เรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงบ้างให้มันเร็วกว่านี้นะเหมือนเหมือน advance ขึ้นละกันเอ่อเอ่อฉบับที่ผมคิดขึ้นขึ้นมาเนาะก็คือเราจะเก็บเอ่อคอนเซอร์ของ Rover กับชอให้ไวขึ้นนะครับเพื่อที่จะไปหา cartethyia เนาะแล้วเทคนิค Rover นะครับที่ที่ผมจะมาใช้เนี่ยก็เอามาจากคลิปที่แล้วเลยเนาะคลิปที่แล้วที่เป็นของแซนหัวนะครับผมก็จะเอามาใช้แบบเหมือนกันเลยใครอยากรู้ว่าเป็นยังเอ่อเล่นอะไรแบบเอ่อเล่นอะไรยังไงนะครับก็ไปดูของคลิปนั้นได้เลยนะครับผม ทีมนี้นะครับก็จะเล่นประมาณเหมือนแซนหัวเลยนะครับสลับเหมือนแซนหัวเลยนะครับ Rover ชอนะครับก็คือ Rover ขึ้นนะครับชอ basic attack สามแล้วก็ค่อยสลับไป Rover นะครับทุ่มดาบลมนะครับค่อยแล้วก็วนใหม่เป็น Rover ขึ้นนะครับแล้วก็เป็นชอ base เอ่อ basic หนึ่งแล้วก็ตีชาร์จตีชาร์จนะครับแล้วก็ไปหา Rover ต่อนะครับประมาณสามรอบนะครับประมาณสามรอบหลอดก็น่าจะใกล้เต็มแล้วแหละอ่าแล้วพร้อมที่จะแบบว่าสลับได้แล้วครับผมอาจจะเป็นเอ่อมันจะเป็นประมาณนี้ครับ อ่ะเก็บ buff เรียบร้อย
逃がしません。神の恩寵を。
โอเค Rover ขึ้นเนาะปึ๊บ ชอตีสามที Rover เอ่อ Rover เอ่อรับ Rover ลงมาครับ ตีชาร์จ Rover ลงมา โอเคขึ้นอีกรอบนึง Rover ลงมา โอเคนะครับคราวนี้ก็มาเล่นชอนะครับ
星の歌よ。
skill แล้วก็ ulti ให้เรียบร้อยกลับไปหา cartethyia นะครับผมแล้วก็มาหา Rover ต่อ อ่ะแล้วก็ปักดาบลง โอเคกลับมานะครับแล้วก็ skill เรียบร้อย
神島
นะครับ
悔い改めろ。
เหมือนเออแล้วก็ combo set เหมือนที่แล้วเลยนะครับ
なかなか手強い悪念だ。断罪の大波よ。だけ
อืม โอเคกับร่างเด็กเนาะ ไปดอทให้เรียบร้อย แล้วก็ตีสักหน่อยนึง
謝罪。
โอเคแล้วก็ติดไปเลย
潮風よ。吹き荒れろ。
เป็นแบบนี้นะครับอ่าแล้วคราวนี้เราก็จะวนแบบเดิมเลย
これが
นะครับวนแบบเดิมเลย
心。
โอเคนะครับอ่า Rover ปึ๊บขึ้นไปตี อ๋อโอเคเอาใหม่นะ บอสบอสมันแว้น ขึ้นไป
破壊。
อ่าโอเคตี ขึ้นไป พอตีอันนี้ใกล้เต็มแล้วโอเคเนาะแล้วก็สลับ
入神聖を授ける。
อ่า เห็นไหมครับไวมาก
滅びなさい。
นะครับไวมากๆเลย
悪党は沈みなさい。
โอเคกลับไปหา Rover ต่อ
崩れなさい。海よ。
อ่าแล้วก็เข้าร่าง
この身を包め。はっ。散るがいい。はっ。
ปึ๊บปึ๊บ
滅び。
はあ、汚れを払いましょう。
โอเค ulti ไปเลยก็ได้ครับ หน้าตายละ
悪を滅ぼ
อ่าประมาณนี้ครับ การสลับของ Rover กับชอนะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม อ่า ใครอยากลองฝึกลองอะไรก็ไปลองกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับคอมโบที่ผมมาแชร์ในวันนี้นะครับ ตามจริงอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่สามารถที่จะรีด damage ได้อยู่ แต่ผมกลัวว่าผู้เล่นใหม่หรือคนที่อยากเล่นแบบลิงๆเนี่ยจะตามไม่ทันนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ คอมโบที่ผมเอามาแชร์ในวันนี้สามารถจบคอนเทนต์ได้อย่างแน่นอน
とても良い香りですね。
นะครับ ใครดูถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆอยากจะเห็นอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมหรือจะมาพูดคุยกันในไลฟ์นะครับผมมาพูดคุยกันได้เลย คลิปนี้ก็ต้อง
正義の騎士が
ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน
邪悪な命式と戦う物語です。
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ